พระองค์บอกว่าทุกข์มากก็มีทุกข์น้อยก็มีทุกข์คลายช้าก็มีทุกข์ที่คลายเร็วก็มี อยู่ที่อะไรอยู่ที่ความยึดของเราอยู่ที่ เรายึดมากยึดน้อยและความยึดคืออะไรความยึดก็คือฉันทราคะ ฉันทะบวกราคะคือความพอใจหรือพอใจอย่างยิ่ง ดังนั้นถ้าเราพอใจอะไรมากมันก็จะยึดมาก ยึดมากก็ทุกข์มาก ยึดน้อยก็ทุกข์น้อย อะไรที่เรา ยึดมันมากก็ คลายช้าด้วย หรือมีลักษณะที่อย่างราคะโทสะโมหะเนี่ย พระองค์จะบอกว่า ราคะเนี่ย โทษน้อยคลายช้า โทสะเนี่ยโทษมากคลายเร็ว และพระเจ้าบอกว่าโมหะเนี่ยโทษ มากด้วยและคลายก็ช้าด้วย นี่ความต่างกันของราคะโทสะโมหะ ราคะความพอใจเนี่ยความพอใจอย่างยิ่งเนี่ย บางทีมันมองไม่เคยเห็นโทษไง ก็เลยดูว่ามันโทษน้อย แล้วมันก็คลายช้า โทสะเนี่ยเราจะเห็นโทษมันมากมันรุนแรงแต่มันคลายเร็วกว่า แต่รวมแล้วก็ไม่ดีทั้งหมด เป็นเหตุให้เราต้องมา เวียนเกิดเวียนตาย